สังโยชน์เจ็ด ภิกษุทั้งหลาย สัญโยชน์ สิ่งผูกพัน เจ็ดอย่างเหล่านี้มีอยู่ เจ็ดอย่างอย่างไรเล่า เจ็ดอย่างคือ อนุนยสัญโยชน์ สังโยชน์คือกามราคะเป็นเหตุให้ติดตาม หนึ่ง ปฏิฆะสัญโยชน์ สังโยชน์คือความโกรธไม่ได้อย่างใจ หนึ่ง ทิฏฐิสัญโยชน์ สังโยชน์คือความเห็นผิด หนึ่ง วิจิกิจฉาสัญโยชน์ สังโยชน์คือความลังเลสงสัย หนึ่ง มานะสัญโยชน์ สังโยชน์คือความสำคัญตน หนึ่ง ภวราคะสัญโยชน์ สังโยชน์คือความกำหนัดในภพ หนึ่ง อวิชชาสัญโยชน์ สังโยชน์คืออวิชชา หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือสัญโยชน์เจ็ดอย่าง ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้ เพื่อละ เพื่อตัดขาด ซึ่งสัญโยชน์เจ็ดอย่าง เจ็ดอย่างเหล่าไหนเล่า ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่ เพื่อละ เพื่อตัดขาด ซึ่งอนุนยสัญโยชน์ หนึ่ง ปฏิฆะสัญโยชน์ หนึ่ง ทิฏฐิสัญโยชน์ หนึ่ง วิจิกิจฉาสัญโยชน์ หนึ่ง มานะสัญโยชน์ หนึ่ง ภวราคะสัญโยชน์ หนึ่ง อวิชชาสัญโยชน์ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้ เพื่อละ เพื่อตัดขาด ซึ่งสัญโยชน์เจ็ดอย่างเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแล อนุนยสัญโยชน์ก็ดี ปฏิฆะสัญโยชน์ก็ดี ทิฏฐิสัญโยชน์ก็ดี วิจิกิจฉาสัญโยชน์ก็ดี มานะสัญโยชน์ก็ดี ภวราคะสัญโยชน์ก็ดี อวิชชาสัญโยชน์ก็ดี เป็นสิ่งที่ภิกษุละได้แล้ว มีรากเหง้าอันตัดขาดแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดเน่า ทำให้มีไม่ได้ ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นภิกษุนี้ เราเรียกว่า ตัดตัณหาได้แล้ว หรือถอนสัญโยชน์ได้แล้ว ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะรู้จักหน้าตาของมานะอย่างถูกต้องแล้ว ดังนี้แล